กระบะขายดีต้องเชฟโรเลต Colorado ครับ ไฟหน้าลมดำ กระจังเท่ๆนะครับ ไฟตัดหมอกมีครบหมด หล่อดุ กระจกกันลมดันในห้องโดยสารนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด รัดยาง สองห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับ มีแม็กไลเนอร์กันถลอกเรียบร้อย ด้านหลังมาพร้อมกับแผ่นปิดพร้อมท่อปลายไดนะครับ ฝากระโปรงเดิม น็อตเดิม เครื่องเดิมนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ อะไหล่บางตัวเขาสามารถใช้ของ Isuzu D-Max ได้เลยครับ แล้วกล่องไฟทันสมัยเหมือนรถยุโรปเลยนะครับผม เลขไมล์ สองหมื่น กิโล รถปี สองพันยี่สิบ ด้านในนะครับ มาพร้อมกับจอที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เอ ยู เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม ได้หมดเลยนะครับ แล้วคอนโซลเขาดูสวย แอร์แบ็ก สองลูก ดูเป็นทรง Transformer สุดๆนะครับ มีที่วางแก้วให้ด้วย โอ้โห ล้ำไปอีกนะครับ สวยงามครับ กุญแจรีโมท สอง ดอก ครบครับ เบาะผ้า two-tone เป็นลายเทาดำนะครับ ไม่มีโซไม่มีขาด ไม่มีเก็บงาน เบาะแคปหลังเป็นเบาะหนังแท้ นั่งสบายนุ่มๆเลยครับ ท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อมานะครับ เชฟโรเลตคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ออกง่ายต้องที่บุญชยะครับ
Okay. Yeah.